เมนูที่มากินวันนี้ไม่เคยกินที่ไหนในร้านส้มตำทั่วไปเพราะฉะนั้นใครที่ชอบความครีเอทีฟความแปลกบอกเลยต้องกินต้องกินต้องมาโอ๊ยตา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 ยอร่อยมากมันไม่เหมือนส้มตำอ่ะมันเหมือนเอาอะไรมาคลุกนัวนัวมั่วมั่วงงงๆอร่อยเฉย วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ยำนัวครัวลับย่านบางเขนใกล้กับมหาวิทยาลัยเกษตรนั่นเองนะคะเชื่อว่าร้านนี้เนี่ยหลายๆคนที่อยู่เขตบางเขนรวมถึงน้องๆนักศึกษามหาลัยเนี่ยน่าจะเป็นแหล่งรวมคนแล้วก็เป็นแหล่งรวมที่ฉันต้องมานะคะเพราะว่ากะว่าจะมาหาน้องๆม.เกษตรสักคนสองคน สามพันห้าร้อย สี่พัน แปดพัน อะไรแบบนี้นะและที่สำคัญวันนี้ต้องบอกว่าอาหารที่อยู่ข้างหน้านี่บอกน่ากินมาก แต่ตอนนี้อันเนี้ยดิฉันงงมากเพราะมันนัวมากมันประกอบไปด้วยปู นะคะอันนี้เขาเรียกอะไรนะเออดิฉันนึกว่าอะไรรู้ป่ะแบบถั่วลันเตาอะไรอย่างนี้นะคะเม็ดกระถินแล้วก็นี่อะไรนะเขาเรียกว่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมะกอกมะกอกมะกอกแล้วก็มะเขือเทศเส้นมะละกอนะแล้วก็มีกุ้งคล้ายกุ้งฝอยอ่ะนี่ไงเปิดเปิดมาเมนูนี่นัวมากนี่กุ้งยังไม่ตายกระเด็นออกไปแล้วนะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบความนัวแบบนี้นะนี่เราในหนึ่งคำเนี่ยประกอบไปด้วยเส้นมะละกอนะแล้วก็เป็นกุ้งกุ้งคล้ายๆกุ้งฝอยเอามาลวกสุกนะคะมีเม็ดกระถินนะแล้วก็แบบ ปลาร้าเนาะกินมันมันกินปลาร้าบอกบอกไม่ถูก อี พี เนี้ยฉันบอกทีมงานว่าสั่งมาเลยอยากให้กินอะไรสั่งมานางเอาเมนูนี้ให้แรก มาอีกมาอีกค่ะ
ตำหลวงพระบาง
หลวงพระบาง ต้องลุกขึ้นมาลำไหม ต้องลุกขึ้นมาลำไหมไม่ต้องใช่ไหมมันก็จะมาแบบนัวๆนะ ตกใจทั้งร้านและตกมืออะไรเคี้ยวคำแรกอะฉันอยู่อุดรแล้วอะเคี้ยวคำที่สองก็อยู่อุดรเหมือนเดิมจะกลับบางเขนยังไงเนี่ยไปไม่ถูกเลยอะหลงอุดรหลงมากแล้วดูสิให้มาเนี่ยแทบไม่มีเส้นแบบไอ้นี่เลยนะพี่นี่เรียกเส้นอะไรนะคะเส้นหลวงพระบางนี่ค่ะเส้นหลวงพระบาง เมนูต่อไปมาค่ะ เมื่อกี้อยู่อุดรให้กูไปสกลอีกแล้วค่ะจากอุดรว้าไปสกลค่ะหนุ่มสกลหรือหนุ่มเมืองนนท์หนุ่มสกลแล้วก็หนุ่มเมืองนนท์หนุ่มสกลแล้วก็หนุ่มเมืองนนท์นี่อะไรนะ
เป็นแหนมสกลย่างไฟสกลนครย่างไฟ
คือจิตวิญญาณสกลนครมันมันเข้ายานแบบคือแกเข้าใจไหมถ้าฉันจะไปจากอุดรไปสกลอ่ะฉันต้องถอดยานสี่ไปแล้วอ่ะพักเบรกพักเบรกกลับมาบางเขนก่อนถ้าไม่กินน้ำเลยเนี่ยอุดรสกลมีที่ไหนอีกไหมคะมาค่ะต่างชาติต้องเข้า <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าองุ่นสังเกตนะเมนูเขาอะมันจะนวลนัวมั่วๆเป็นองุ่นกับกุ้งฝอย เมื่อสาวเมื่อหนุ่มเกาหลีและ สาวไทย หนุ่มอุดรหนุ่มสกลหนุ่มบางเขนหนุ่มเกาหลีกูไปต่างชาติอะกูบอกเลยกูไปต่างชาติเนี่ยอันนี้ ต่างชาติแน่นอน confirm โอ๊ยตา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 ยอร่อยมากมันไม่เหมือนส้มตำอ่ะมันเหมือนเอาอะไรมาคลุกนัวนัวมั่วมั่วงงงๆอร่อยเฉยมันจะเป็นส้มตำมันจะเป็นยำมันจะเหมือนผลไม้ดองมันมันคือสายแบบสายสายสายชั้นน่ะมันคือสายชั้นมันคือด้อมชั้นน่ะมันมีความคาวมันมีความเปรี้ยวมันมีความนัวมันมีความส้มตำมันมี
ความยำมันมีความต่างชาติมันมีความกรุบกรอบมันมีความไม่เลี่ยนมันมีความแบบ
น้ำลายสอ มันคือครัวลับนัวนัวยั่วยั่วบดบดอุ้ยรสแล้วถ้าเกิดเรากินกับฉันว่านะถ้ามาผสมกับหมูกรอบ มาเหอะ
เขาบอกว่าให้กินคู่กับข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
ร้องไหม ไม่ร้องเหรอเอาไหม ฉันกลัวฟาดไปแล้วทีมงานไม่ร้องว่ะ เนี่ย ต้องกินอย่างนี้เหรอ
ใช่กินเลย เอาให้กินคู่กันลองดู
โอ๊ย โอ๊ย
กินกินทั้งสอง
โอ๊ย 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 จะร้องอะไร ในมันจะมีเมนูแบบนี้บนโลกใบนี้ มันอินมากและเมนูนี้ต้องสั่ง กล้องรถนั่งแดกกันเถอะนอกจากมันเป็นร้านลับมันยังเปิดโลกเปิดกระหม่อมเปิดสมองเปิดมุมมองใหม่ว่า เฮ้ยนี่มันเมนูห่าเหวอะไรมันมันมันงงอ่ะมันอร่อยจนงงอ่ะมันงง ไม่รู้จะพูดยังไง ทีมงานอยากยิ้มขมวดคือมันงงจริงๆถ้าแกไม่ย้ายเมนูฉันเนี่ยฉันจะไปเกาหลีแล้วนะ
ตอนที่พูดคำว่าเรา
ติดตมอยู่รอแป๊บนึงตมไม่ให้เข้าตมบอกหน้าอย่างนี้ มะขามนะ เหมือนปีนอยู่บนต้นมะขามแต่ฉันไม่เคยนะฉันไม่เคยมีประสบการณ์ปีนต้นมะขามฉันมีแต่ประสบการณ์ปีนต้นงิ้ว อ๋อเปรี้ยว อืมฉันท้องอยู่หรือเปล่าอารมณ์แบบเมนูคนท้องอะตั้งครรภ์ เปรี้ยวแบบมึงมึงตบกับกูดีกว่าเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเลยอะใครชอบความเปรี้ยวคือควรจะ recommend สำหรับคนท้องคือกินแล้วลูกดิ้นอะลูกออกลูกออกก่อนกำหนดเว้ยกลับเกาหลีต่อคือถ้าถามว่ามาที่นี่อยู่บางเขนใกล้ๆที่จอดรถมีร้านสะดวกสบายแอร์เย็นฉ่ำสบายใจแต่งหน้าจัดได้เพราะไม่เยิ้มไม่มันเอาเมนูที่ชอบเลยนะที่รู้สึกว่าถ้ามาต้องกินเนี่ยอันนี้เกาหลีเกาหลี Korea Korea แล้วก็กากหมูนี่ฉันต้องงี้นี่หมดแล้วอะหมดแล้วอะนี่คือ love มากบอกเลยต้องกินต้องกินต้องมาร้านเนี้ยมันจะไม่ออกเผ็ดมากคือถ้าให้เป็นความนัวเขานัวเต็มสิบเลยก็ สิบคะแนนใช่ไหมก็น่าจะประมาณหกเจ็ดประมาณนั้นไม่ได้เผ็ดมากกินได้แต่ถ้าความแปลกความนัวอันนี้ยกให้ อิ่มมากแต่ว่าไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าฉันมีตัวช่วย อ่าชื่อกินปุ๊บไอ้ที่กินไปนี่นะอีกห้าชั่วโมงเจอกันที่ห้องน้ำบอกเลยไม่เหลือแค่กรอกก็ออกแล้ว หนึ่งซองเจอกันออกไปให้หมดจะไปกินต่อร้านอื่นไปค่ะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะจะไปร้านลับที่ไหนตามได้ที่ทรีพาไปบ๊ายบาย